จอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่ 5 ตอนที่ 11 ที่ซ่อนของมอนสเตอร์
ちぎるのような私と灰色のような僕がいて、二つが一つ。
ยิ่งมุ่งหน้าลงใต้มากเท่าไรต้นไม้ก็ยิ่งสูงขึ้นกิ่งก้านแตกสาขากว้างขวางราวกับต้องการพรจากสวรรค์ทางที่เป็นตอนกลางวันแต่แสงกลับสาดส่องลงมาไม่ถึงพื้นจนดูเหมือนตอนกลางคืนเฟดกับอารอนเริ่มใช้ skill มองเห็นในที่มืดส่วนมิเลียพึ่งไฟจากดาบเวทในการวิ่งพร้อมกับไล่ตามพลังเวทของกอบลินชาแมนฉันเพิ่งเคยเข้ามาลึกขนาดนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะมิเลียกล่าวเช่นนั้นเฟดก็บอกว่าผมเองก็ด้วยต้นไม้ที่นี่โตกว่าตรงทางเข้าป่าอีกรากของต้นไม้ใหญ่เลื้อยไปมาตรงพื้นราวกับงูต้องระวังตลอดไม่ให้สะดุดเนื่องจากวิ่งค่อนข้างเร็วหากสะดุดแล้วล่ะก็คงได้ล้มกลิ้งจนหมดท่าเป็นแน่อารอนดูจะชำนาญทางเขากระโดดข้ามรากไม้จากพื้นดินอย่างคล่องแคล่วเฟดเองก็ตั้งใจจะแกล้งสะดุดแต่กลายเป็นว่าสะดุดไปนิดหน่อยจริงๆอันตรายเอาเรื่องเลยเฟดเอ๋ยเนื่องจากเป็นร่างของล็อกซี่ระวังให้มากหน่อยละกันอารอนบอกกับเฟดเช่นนั้นมิเลียก็บอกว่าใช่แล้วค่ะถ้าหากร่างของท่านล็อกซี่เกิดเป็นแผลละก็จะไม่ยกโทษให้เลยละค่ะเฟดจึงตอบกลับไปว่าจะระวังครับทั้งที่พยายามอย่างมากเพื่อที่จะชินกับร่างกายของล็อกซี่แต่เหมือนจะได้ผลตรงกันข้ามตอนที่อยู่ที่นี่ให้อารอนคอยปกป้องน่าจะเป็นแผนที่ดีกว่าก็ได้เฟดถามอารอนที่อาสานำทางเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้และอารอนก็เกริ่นว่าไม่ได้รู้ละเอียดถึงขนาดนั้นก่อนจะพูดต่อว่าที่นี่เป็นส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของป่าฮอบกอบลินดูเหมือนนักวิจัยตรงเขตกองทัพบอกว่ามันมีมาตั้งแต่ 4,000 ปีก่อนแล้วด้วยดูต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นสิขนาดลำต้นอย่างน้อยก็3 เมตรแล้วใช่ไหมพออารอนกล่าวถามเช่นนั้นเฟดก็บอกว่า ถ้าเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบจะสร้างบ้านได้กี่หลังกันนะอารอนก็หัวเราะแล้วบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นโดนเมืองหลวงลงโทษอย่างหนักแน่นอนตอนสถาปนาประเทศยังไม่มีฮอบกอบลินอาศัยอยู่เลยไม่ได้เรียกว่าป่าฮอบกอบลินและเหมือนจะถูกบูชาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยเอาเหล่าคนตายมาฝังที่นี่พอเวลาผ่านไปขนบธรรมเนียมนั้นก็ค่อยๆหายไปจนตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางของพวกฮอบกอบลินไปแล้วเฟดจึงกล่าวว่าเป็นสถานที่ลับไหลของเหล่าบรรพบุรุษคนที่เมืองหลวงสินะอารอนก็บอกว่าตอนนี้ถือเป็นเรื่องเล่าในอดีตไม่จำเป็นต้องใส่ใจหรอกแต่ต่อให้ทุกคนลืมไปแล้วแต่เมืองหลวงยังให้ความสำคัญกับเหล่าบรรพบุรุษของผู้ก่อสร้างเมืองที่หลับไหลอยู่อาจจะให้จำสิ่งนี้เอาไว้นั่นนะเฟดจึงบอกว่าครับจะจำใส่ใจไว้ครับมิเลียก็ด้วยนะมิเลียก็บอกว่าเข้าใจแล้วค่ะถ้าหากอาละวาดขึ้นมา อาจจะทำให้เหล่าคุณซอมบี้ที่ยังไม่ไปผุดไปเกิดโผล่ออกมาจากพื้นดินด้วยความโกรธก็ได้ มันน่ากลัวนะคะ มิเลียกล่าวเช่นนั้น เธอวิ่งไปพร้อมกับตัวสั่นหรือเธอไม่ถนัดกับสาย undead หรือเปล่านะ มิเลียเนี่ยไม่ถูกกับซอมบี้งั้นเหรอ เฟดกล่าวถาม มิเลียก็บอกว่าใช่แล้วค่ะ แบบว่าตอนเผาด้วย flamework เนี่ย กลิ่นที่ติดตามเสื้อมันเหม็นมากเลยล่ะค่ะ ต่อให้อาบน้ำแต่กลิ่นก็ไม่ค่อยออก แค่คิดก็อยากจะแหวะแล้วค่ะ ด้วยจุดนั้น โครงกระดูกยังดีกว่าค่ะ เผาง่าย แถมไม่เหม็นด้วย ฉันตัดสินใจแน่วแน่แล้วล่ะค่ะว่าจะเป็นสายโครงกระดูก มิเลียบอกเช่นนั้น งั้นเหรอ ไม่ไหวไม่ไหว ความคิดของเฟดมันผิดไปหมด นึกว่าเธอจะบอกว่าน่ากลัวแบบเด็กผู้หญิงทั่วไปซะได้ สมแล้วที่เป็นมิเลีย เกินความคาดหมายของเฟดจริงๆ ถ้างั้นหากข้างหน้ามีซอมบี้ ผมจะจัดการให้เองก็แล้วกัน เฟดบอกกับมิเลียเช่นนั้น แต่มิเลียก็บอกว่าไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวร่างของท่านล็อกซี่จะสกปรกเอา ถ้าในกรณีอย่างนี้ มิเลียหรือจะสู้ พอคิดอะไรง่ายๆอย่างนั้นแล้ว ฝากท่านอารอนด้วยนะคะ มิเลียกล่าวเช่นนั้น อารอนจึงทำตาโต ไม่นึกว่าจะโดนลูกหลง แล้วถามกลับไปว่าข้างั้นเหรอ เด็กอะไรกันเนี่ย ชายสุนเค อนาคตมิเลียอาจจะเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมก็ได้ ถึงจู่ๆจะถูกไหว้วานเช่นนั้น แต่เขาก็พยักหน้าและยิ้มให้ แม้จะพูดอย่างโน้นอย่างนี้ แต่อารอนคงคิดว่ามิเลียเป็นเหมือนหลานสาวก็ได้ ตอนไมเองเขาก็บอกเอ็นดูมากเสียด้วย เมมิลที่เป็นบุตรบุญธรรมก็ด้วย ส่วนเมดอย่างซาฮาระเหมือนจะเคยพูดชักชวนทำนองว่าอยากจะมาเป็นบุตรบุญธรรมด้วยไหม ตอนที่ต่อสู้กับลีสลอดผู้นำทางแห่งความตายที่เฮาเซนอาจจะเพื่อสะสางความอาวรณ์ในอดีตที่ไม่สามารถช่วยเหลือครอบครัวไว้ได้ ความอาวรณ์ที่สะสมมาจนถึงตอนนี้เลยถูกปลดปล่อยออกมารวดเดียว ตอนที่ดื่มเหล้าด้วยกันก็มีพูดอยู่ว่าก่อนตายอยากจะมีครอบครัวใหญ่ๆ ตอนนั้นคิดว่าเมาแล้วพูดเล่น แต่ช่วงนี้ก็เริ่มคิดว่าอารอนคงจะตั้งใจทำมันจริงๆ มิเลียก็เป็นเด็กกำพร้า หากเผลอเมื่อไหร่อารอนอาจจะชวนมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้ เฟดกับมิเลียจะกลายเป็นพี่น้องกันเนี่ยนะ ขนาดลดระยะห่างกับเมมิลยังยากเลยแท้ๆ เขาไม่สนใจความกังวลของเฟดก่อนตอบด้วยสีหน้าที่คล้ายจะบอกว่าไม่เลวก็ได้ ถ้าหากซอมบี้ออกมาแล้วล่ะก็ข้าจะใช้อาร์ตแกรนคอร์สชำระล้างให้เอง อารอนบอกเช่นนั้น ช่วยได้มากเลยล่ะค่ะ ต่างกับใครบางคนลิบลับ เนาะมิเลียกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่าเลิกมองผมตรงๆอย่างนั้นจะได้ไหม พอเฟดพูดอย่างนั้น เธอก็แลบลิ้นใส่ราวกับยั่วยุเฟดมิเลีย ยิ้มและพูดต่อว่าล้อเล่นค่ะ คุณเฟดนี่ก็ซื่อเกินไปนะคะ ท่านล็อกซี่พูดอยู่บ่อยๆว่า เฟเนี่ยโดนหลอกง่าย เลยเผลอไปหน่อยค่ะ พอมิเลียกล่าวเช่นนั้น อารอนก็หัวเราะออกมาแล้วบอกว่า นั่นสินะ เฟดเนี่ยไม่คุ้นกับผู้หญิงสักที เรียนรู้จากมิเลียซะสิ พอได้ยินอารอนกล่าวเช่นนั้น มิเลียก็ร้องเอ๋ออกมา แล้วพูดว่าเอายังไงดีนะ แต่ถ้าคุณเฟดขอร้องแล้วล่ะก็จะลองคิดดูก็แล้วกันค่ะ ไม่นึกเลยว่าจะมีวันที่โดนมิเลียดูถูกอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องลองปฏิบัติต่อสุภาพสตรีอย่างสุภาพบุรุษแบบอารอนซะแล้ว แล้วสักวันหนึ่งจะต้องชนะมิเลียราวกับมองเฟดได้อย่างทะลุปูโปงเลยพูดออกมาว่าคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะคุณเฟดแค่จับมือกับท่านล็อกซี่หัวใจก็เต้นตึกตักแล้วนี่คะมิเลียกล่าวเช่นนั้นว่าไงนะทำไมถึงรู้เรื่องนั้นได้เฟดกล่าวถามมิเลียก็บอกว่าฉันดูอยู่ตลอดไงคะจะลองฝึกจับมือกับฉันก่อนไหมล่ะคะเฟดจึงกล่าวว่าแก้แค้นที่โดนลูบหัวเมื่อกี้สินะทันใดนั้นมิเลียก็ยิ้มแย้มช่างเป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจอะไรอย่างนี้ขอบอกให้รู้ไว้ก่อนเลยนะคะแค่โดนลูบหัวไม่ทำให้ฉันโอนอ่อนหรอกค่ะฉันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะมิเลียกล่าวเช่นนั้นเฟดจึงกล่าวว่าฮะจริงงั้นเหรออะไรกันคะสีหน้าน่าสงสัยอย่างนั้นแล้วก็ช่วยเลิกทำหน้าอย่างนั้นด้วยร่างของท่านล็อกซี่ด้วยค่ะมิเลียตอบกลับเฟดจึงกล่าวว่าเอายังไงดีนะโถคุณเฟดล่ะก็พอพูดคุยไปมาในระหว่างที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเต็มกำลังในที่สุดก็เหมือนจะเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายอารอนเลยยกมือขึ้นเพื่อบอกให้ทุกคนหยุดและส่งเสียงเตือนเบาๆมาทางพวกเฟดว่าขอโทษด้วยที่ขัดเวลาสนุกแต่ข้างหน้าต้องระวังตัวแล้วเฟดกับมิเลียจึงตอบกลับอารอนไปว่าขอโทษด้วยครับโดนอีกแล้วทำไมพออยู่กับมิเลียชอบโดนลากไปเกี่ยวอย่างนี้ด้วยกันนะดูเหมือนเธอเองคงรู้สึกแบบเดียวกันกับเฟดเลยทำสีหน้าไม่พอใจมองมาทางเฟดด้วยทางที่ต่อจากนี้จะต้องไปต่อสู้กับกอบลินชาแมนแท้ๆแต่แทบจะไม่มีอาการเกรงเลยเฟดควรจะพูดเตือนในแบบของล็อกซี่สินะมิเลียเตรียมตัวให้พร้อมนะต่อจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้เฟดกล่าวเช่นนั้นมิเลียจึงบอกว่าอะไรกันจู่ๆก็วางท่าเป็นท่านล็อกซี่แต่ก็ทำให้ความตั้งใจค่อยๆออกมาเลยล่ะค่ะดูเหมือนจะเห็นผลทันตามิเลียกำดาบเวทแน่นก่อนจะพยักหน้าอย่างระมัดระวังเฟดกับอารอนตรวจหาพลังเวทของกอบลินชาแมนอีกครั้งและอย่างที่คิดเอาไว้เหมือนกำลังเคลื่อนที่ลงทางใต้เรื่อยๆดูท่ามันจะได้รับบาดเจ็บจึงรีบหนีมากไม่ได้รู้สึกถึงพลังเวทของ monster ตัวอื่นด้วยครับบางทีน่าจะเป็นฮอบกอบลินเฟดกล่าวเช่นนั้นอารอนก็บอกว่าดูเหมือนจะไม่มีกอบลินคิงเมื่อคู่น่าจะเป็นตัวซุ่มโจมตีมิเลียก็บอกว่าดีจังเลยฉันเองก็อยากจะหาศัตรูอย่างนั้นได้บ้างจังเฟดจึงบอกว่าถ้าจบเรื่องนี้แล้วจะสอนให้ก็ได้มิเลียจึงถามอีกว่าจริงเหรอคะเอาละอย่าลืมนะคะถ้างั้นรีบไปจบการต่อสู้กันเถอะอารอนกล่าวเช่นนั้นอารอนยังคงนำหน้าเหมือนเคยเฟดกับมิเลียอยู่เยื้องข้างหลังเขาเพื่อคอยสนับสนุนจนกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอารอนตรงดิ่งไปหากอบลินชาแมนระหว่างนั้น monster ตัวอื่นๆก็พุ่งเข้ามาโจมตีเพื่อหยุดเขาจากด้านข้างอย่างรวดเร็วแต่เฟดก็ป้องกันด้านขวา ส่วนมิเลียด้านซ้ายถึงจะยังไม่เห็นเป้าหมาย แต่พอเข้าไปใกล้ในระยะที่สายตามองเห็นจำนวนฝั่งนู้นค่อนข้างเยอะ อาจจะเพราะรับรู้ถึงร่องรอยของพวกเฟดแล้วก็ได้ แผนการในอุดมคติในกรณีที่จำนวนน้อยกว่าก็คือ ไปเด็ดศีรษะของผู้นำให้เร็วที่สุด ถ้าหากไม่มี monster ที่คอยนำแล้วล่ะก็ ฝูงที่ไม่มีการควบคุมจะล่มสลายได้โดยง่าย อารอนสบตากับเฟดแล้วพูดด้วยสายตาที่เฉียบคมว่าเตรียมพร้อมกันหรือยัง เฟดกับมิเลียก็ตอบกลับไปอย่างพร้อมเพรียงว่า ครับ ค่ะ ถ้างั้นก็ไปกันเลย อารอนกล่าว จากที่ก้มตัวอยู่ เขาก็ลุกขึ้นยืน และถีบพื้นเพื่อออกตัววิ่งอย่างว่องไว โดยไม่สนรากไม้ตรงพื้น ที่ทำให้ยืนได้ไม่มั่นคงเลยราวกับอยากจะบอกว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้มันก็ชินแล้ว แถมความเร็วยังเพิ่มขึ้นด้วย เฟดอยู่ในร่างอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของล็อกซี่ทำให้ตามไปได้อย่างไม่มีปัญหา แต่สำหรับมิเลียไม่ได้เป็นเช่นนั้น พอชำเลืองมองก็เห็นเธอพยายามตามมาอย่างเอาเป็นเอาตาย ช่างเป็นเด็กที่ถึกดีจริงๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ใช้พลังเวทสร้างกำแพงไฟไปเยอะมากแท้ๆ เฟดมองด้วยสายตาที่อยากจะสื่อว่ายังไหวไหม ไปอย่างเป็นห่วงการโจมตีที่รุนแรงของพวกเฟดทำให้เหล่าฮอบกอบลินที่แอบอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ออกมาโจมตีกลับจำนวนมีมากกว่า100ตัวอย่างที่คาดการเอาไว้ ไม่มีเวลาว่างมาจัดการทั้งหมด เฟดกับมิเลียฟันลูกธนูและหอกที่พุ่งมาฮึเกะกะจริงๆเลย เฟดเอ๋ยไหวไหม อารอนกล่าวถาม เฟดก็ตอบกลับไปว่าแน่นอนครับ เบื้องหน้าคือฝูงฮอบกอบลินที่ชวนให้คิดว่าเป็นกำแพงเนื้อที่ราวกับอยากจะบอกว่าไม่มีที่ให้ถอย หรือสิ้นหวังที่โดนไล่ตามเลย เฟดเร่งพลังเวทให้สูงขึ้นและถ่ายโอนพลังเข้าไปในดาบศักดิ์สิทธิ์ ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาของตระกูลอาร์ตแกรนคอส การโจมตีวงกว้างที่ฉายแสงศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลัง ถึงเพิ่งจะเคยใช้ท่านี้ในร่างของล็อกซี่เป็นครั้งแรก แต่เหมือนจะควบคุมพลังเวทได้เป็นอย่างดี บางทีดวงวิญญาณของเฟดกับร่างกายของเธออาจจะเข้ากันได้ดีเกินคาด เพราะยังไม่ถึงวันที่สามารถทำอะไรอย่างนี้ได้แล้ว ถ้าเป็นร่างของคนอื่นจะทำอย่างนี้ได้หรือเปล่านะ แกรนครอสที่ยิ่งรวบรวมพลังเวทมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ก่อนจะแกว่งดาบเพื่อเริ่มใช้งาน พื้นบริเวณที่ฝูงฮอบกอบลินอยู่ เริ่มมีแสงศักดิ์สิทธิ์เปล่งออกมา ในตอนที่เจ้าพวกนั้นรู้สึกถึงความผิดปกติ ทันใดนั้นแสงแห่งการชำระล้างก็พุ่งขึ้นมา ความชำนาญ skill วิชาดาบศักดิ์สิทธิ์ของล็อกซี่ไม่ใช่ธรรมดา จากการฝึกปรือไม่ขาดทุกวันทำให้ปลดปล่อยพลังได้อย่างรวดเร็ว เหล่า monster ที่ขวางกั้นสายตาหายไปรวดเดียวจนหมด จากการกำจัด monster ทำให้ sphere จำนวนมากหลั่งไหลเข้ามา ถึงจะไม่ใช่ระดับที่ทำให้ level up แต่ความรู้สึกตื่นเต้นสุดๆ ก็แผ่กระจายไปทั่วทุกส่วนของร่างกาย การล่ามอนสเตอร์ตามปกติมันให้ความรู้สึกดีขนาดนี้เลยงั้นเหรอทำให้เฟดเริ่มคิดขึ้นมาว่าการที่นักรบและอัศวินศักดิ์สิทธิ์ชอบการต่อสู้จนฝังหัวอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้เป็นหลักก็ได้ปลายทางเปิดออกแล้วอารอนมุ่งไปข้างหน้าโดยกระโดดข้ามซากศพของพวกฮอบกอบลินเฟดรู้ดีเลยว่าภายในรากไม้ขนาดใหญ่หรือรูที่เปิดกว้างนั้นมีกอบลินชาแมนอยู่การกระโจนเข้าไปอย่างไม่ระมัดระวังมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นกับดักแสนอันตรายแม้ไม่ต้องบอกอารอนก็รู้ดีอยู่แล้วใช่แล้วจนถึงตอนนี้อารอนไม่ได้วิ่งนำหน้าเปล่าๆแต่ทำการชาร์จอาร์ตของวิชาดาบศักดิ์สิทธิ์แกรนคอสอย่างต่อเนื่องแถมตอนนี้เขาอยู่ในเขตแดนอีมันน่าจะทรงพลังกว่าที่เฟดปล่อยออกไปเมื่อสักครู่อย่างเทียบไม่ติดถึงเขาอาจจะรู้สึกเสียใจภายหลังที่ต้องทำลายต้นไม้ใหญ่ตรงสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ตามแต่ถ้าปล่อยเหตุการณ์บานปลายไปมากกว่านี้จะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนที่เมืองหลวงถ้าให้เลือกแล้วล่ะก็ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอารอนที่เฟดรู้จักจะคิดอย่างไรเขาเปล่งเสียงพร้อมกับปล่อยอาร์ตของวิชาดาบศักดิ์สิทธิ์ไปยังสถานที่ที่กอบลินชาแมนซ่อนตัวอยู่แกรนคอสแสงแห่งการชำระล้างที่แต่เดิมโจมตีแบบวงกว้างพอบีบอัดยิ่งทำให้ทรงอานุภาพยิ่งขึ้นแล้วใจกลางของต้นไม้ใหญ่ก็ปรากฏเสาที่ราวกับจะเสียดแทงท้องฟ้าขึ้นไปบทที่ 12 ผู้เล่นดวงวิญญาณตอนที่แสงเจิดจ้าได้หายไปรากไม้ขนาดใหญ่ก็ถูกทำลายลงมันกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ดูเหมือนอารอนไม่ได้ต่อสู้จริงมานานเลยมีพลังเหลือเฟือกว่าที่คิดทำเกินไปหน่อยหรือเปล่านะอารอนกล่าวเฟดจึงบอกว่าไม่หรอกครับคิดว่าแค่นี้กำลังดีเลยครับเมื่อวานเฟดเองก็ใช้ท่าไม้ตายของรูปแบบที่หนึ่งอย่างบัดดี้ทามิกันยิงไปทางกอบลินชาแมนจนป่ากระจุยหายไปเกือบ500 เมตรถ้าเทียบกันแล้วอารอนแค่จดจ่ออยู่กับต้นไม้ใหญ่ต้นเดียวเท่านั้นแค่ดูก็รู้ได้ถึงความแตกต่างของวิชาการต่อสู้เลยแน่นอนว่าวิธีการต่อสู้ของเฟดไม่ได้ละเอียดอ่อนและมีนิสัยเสียที่ต้องแก้ไขคือการเอาแต่พึ่งท่าไม้ตายในนาทีที่คับขันการกระทำนั้นสิ้นเปลืองค่าพลังมากควรใช้เป็นท่าไม้ตายเท่านั้นถ้าเป็นกรีดคงบอกให้ใช้ไปเลยอยู่ล็อกในระหว่างที่คิดถึงคู่หูที่น่ารำคาญในมือก็กำดาบศักดิ์สิทธิ์แน่นเป็นการชิงโจมตีก่อนที่ได้ผลดีนะครับเฟดกล่าวเช่นนั้นอารอนก็พูดว่าอย่างนั้นแหละมิเลียเอ๋ยฝากจัดการฮอบกอบลินด้านหลังด้วยได้ไหมมิเลียก็ตอบว่าค่ะแค่นี้ฉันทำได้อยู่แล้วค่ะตอบได้ดีอารอนบอกเช่นนั้นหลังจากนั้นมิเลียก็หันหน้ามาทางเฟสก่อนจะพยักหน้าให้โดยไม่พูดอะไรอยากจะบอกว่าให้ฉันทำเองสินะสีหน้านั้นเป็นสีหน้าของนักรบไม่มีพิษเมื่อเห็นแววตานั้นแล้วเฟดคงทำได้แค่พยักหน้า รีบไปกันเถอะเฟส อารอนกล่าว เฟสจึงบอกว่าเข้าใจแล้วครับ ถึงพลังเวทของกอบลินชาแมนจะอ่อนลง แต่ยังมีชีวิตอยู่แน่ ที่รู้อย่างนั้นเป็นเพราะเฟสยังอยู่ในสภาพสลับร่างนั่นเอง ในระหว่างที่ได้ยินเสียงต่อสู้ดังมาจากด้านหลัง เฟสกับอารอนก็กระโดดเข้าไปในหลุมขนาดใหญ่ ขณะที่ล่วงลงไปในความมืด ก็ค่อยๆเห็นพื้น ตรงนั้นส่องประกายแสงสีแดงจางๆ ตอนลงมาถึงพื้น ยังคอยระวังการจู่โจมจากรอบๆ แต่กลับไม่มีอะไร ที่นี่มันเท่าที่เห็นดูเหมือนจะเป็นโบราณสถานอะไรสักอย่าง ตรงพื้นก็ส่องแสงเป็นระยะระยะอยู่ มันคล้ายกับวิทยาการของกาเลียที่อยู่ตรงเขตกอนทัพเลยนะครับเนี่ย ก็ใช่อยู่หรอก นี่มันไม่นึกเลยว่าใต้ดินของป่าฮอบกอบลิน จะมีสถานที่อะไรอย่างนี้หลับไหลอยู่ ขนาดอารอนที่รู้จากเมืองหลวงในอดีตเป็นอย่างดี ยังไม่รู้จักแสงอันน้อยนิดตรงพื้น ไม่ได้ทำให้มองเห็นสภาพโดยรวมทั้งหมด แต่ก็สัมผัสได้ว่าค่อนข้างกว้าง มันชวนให้นึกถึงถ้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้หน้าหุบเขาใหญ่สีเขียวของกาเลีย ตรงโน้นมันเป็นสถานที่หลับไหลของฟอสซิลมอนสเตอร์โบราณที่สูญพันธุ์ไปแล้ว หรือว่าที่นี่เองก็จะ แต่ก่อนที่เฟสจะได้เอ่ยปากถาม อารอนก็พูดออกมาว่าทำไมโบราณสถานของกาเลียถึงมาอยู่ในสถานที่อย่างนี้ได้ บางทีเอลิสน่าจะรู้อะไรก็ได้ แต่ตอนนี้เธอไม่อยู่ที่เมืองหลวงนี่สิ เฟดกล่าวเช่นนั้น อารอนจึงบอกว่าทำได้แค่มุ่งหน้าต่อไปเท่านั้นสินะ เฟดก็บอกว่าครับ พอดูที่บริเวณพื้นดีๆแล้ว ก็เห็นรอยเลือดใหม่ที่ยังไม่แห้งดี อารอนย่อเข่าลงเพื่อตรวจสอบแล้วบอกว่า นี่น่าจะเป็นแผลที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ ดูสิ มุ่งหน้าไปทางเข้าโบราณสถานด้วย อย่างที่อารอนบอก เลือดที่เขาชี้ไหลเป็นทางต่อเนื่อง ตอนที่เสียแขนขวาน่าจะเสียเลือดไปมากแล้ว อย่างนี้ก็เสียเลือดหนักขึ้นไปอีก อาจจะยังเดินไหว แต่คงเดินแบบขาลาก ดูท่าคงเสียพลังไปมากอยู่ ไม่มีอะไรน่ายุ่งยากไปกว่ามอนสเตอร์ที่จนมุมแล้วนะเฟส อารอนบอกเช่นนั้น เฟสก็บอกว่าครับ เป็นมอนสเตอร์ที่ใช้อาคมควบคุมวิญญาณได้ด้วย อาจจะกำลังทำอะไรสักอย่างก็ได้นะครับเนี่ย อารอนก็บอกว่าอย่างนั้นแหละ พวกเฟสเข้าใกล้โบราณสถานด้วยความระมัดระวัง กำแพงของโบราณสถานเองก็เปล่งแสงสีแดงเช่นเดียวกับพื้นหน้าขยะแขยงราวกับจะปฏิเสธการมาเยือน ไม่รู้สึกถึงวี่แววของฮอบกอบลินเลย มีแค่ความเงียบงัน สิ่งที่ได้ยินเป็นบางครั้งคือเสียงของหยดน้ำจากชั้นหินปูนที่หยดลงพื้น พวกเฟดได้เหยียบย่างเข้าไปข้างในโบราณสถานนั้น ทั้งที่โบราณสถานส่องแสงราวกับยังมีชีวิต แต่กลับไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตเลย ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฟดรู้สึกถึงร่องรอยไหม อารอนกล่าวถาม เฟดก็บอกว่าครับ รู้สึกถึงอะไรสักตัว กอบลินชาแมน พลังเวทค่อยๆอ่อนลง ถึงจะปล่อยไว้เรื่อยๆก็คงจะตายไปเองก็ได้ ชักสงสัยแล้วสิ ในสภาพปางตายอย่างนี้แต่เข้าไปสลึกขนาดนี้ต้องการอะไรกันแน่อารอนกล่าวเช่นนั้นเฟดจึงบอกว่าอาจจะมีวิธีอะไรสักอย่างที่ใช้รักษาตัวเองก็ได้นะครับโบราณสถานของกาเลียอาจจะมีวิทยาการที่พวกเฟดไม่รู้จักหลับไหลอยู่ก็ได้แต่อารอนก็ส่ายหน้าแล้วพูดว่าเรื่องนั้นไม่มีหรอกเพราะโลกนี้ไม่มีเวทมนต์รักษาไงถ้าไม่นับท่าไม้ตายของรูปแบบที่ 4 อย่าง Twilight Healing ของเจ้าหรือ skill ฟื้นฟูอัตโนมัติของ monster บางตัวที่รักษาตัวเองรู้ไหมเพราะอะไรอารอนกล่าวถามจะว่าไปได้ยินมาว่าพระเจ้าไม่อยากจะมอบพลังนี้ให้กับมนุษย์พอเฟดกล่าวเช่นนั้นอารอนก็พยักหน้าให้กับข้อสันนิษฐานของเฟดพร้อมกับถามต่อว่าแล้วทำไมพระเจ้าถึงไม่มอบให้ล่ะเรื่องนั้นเฟดเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูเหมือนเขาจะถือว่าความเงียบของเฟดเป็นคำตอบในระหว่างที่ตรวจสอบกับดักตามทางและมุ่งหน้าไปข้างหน้าอารอนก็พูดต่อว่าทุกคนที่มีชีวิตอยู่ในตอนนี้ไม่มีใครรู้นี่เป็นความคิดของข้าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกต้องหรือเปล่าอารอนเกริ่นออกมาเช่นนั้นก่อนจะกล่าวความคิดเห็นของตัวเอง skill โจมตีกายภาพ skill โจมตีเวทมนต์แล้วก็ skill สนับสนุนที่เสริมพลังต่างๆมีอยู่มากมายหลากหลายต่อให้บอกว่าการโจมตีเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดแต่ถ้าได้รับความเสียหายก็จะไม่สามารถสู้ต่อได้ถ้าเป็นการต่อสู้ระหว่างมนุษย์ด้วยกันก็คงจะจบลงแค่ตรงนั้นแต่ถ้าเป็นสงครามระหว่างประเทศจะเป็นเช่นไรหากมีสิ่งที่เรียกว่า skill รักษาแล้วล่ะก็จะทำให้ทหารที่บาดเจ็บกลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมแล้วกลับเข้าไปในสนามรบได้อีกถ้าให้พูดอย่างโหดร้ายก็คือจะก่อกำเนิดทหารที่ต่อสู้ได้ไปเรื่อยๆตราบเท่าที่ยังไม่ตายขึ้นมามีความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นบางทีข้าคิดว่ายุครุ่งเรืองของกาเลียอาจจะมีเวทมนต์รักษาอยู่ก็เป็นได้ Twilight Healing ที่เจ้าใช้ไงเป็น skill ที่อาวุธโบราณอย่างกรีดใช้ได้ไม่ใช่หรือดาบดำนั่นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับกาเลียอย่างลึกซึ้งก็ได้อารอนกล่าวเช่นนั้นเฟดจึงกล่าวว่าจะว่าเป็นแบบนั้นแน่นอนก็ไม่ได้แต่กีดก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของตัวเองสักเท่าไหร่ด้วยสิอารอนจึงกล่าวว่าเอาเป็นว่ารอท่านเอลิสกลับมาแล้วค่อยหาโอกาสไปถามเรื่องเกี่ยวกับกาเลียดีกว่าพวกเราที่ไม่รู้อะไรคงทำอะไรไม่ได้หรอกอารอนบอกเช่นนั้นยุคสมัยที่อาจจะมีเวทมนต์รักษาถ้าหากสิ่งนั้นมันยังมีต่อมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้แล้วล่ะก็ครอบครัวของเฟสอาจจะไม่ตายก็ได้ท่านเมสันพ่อของล็อกซี่เองอาจจะไม่เสียชีวิตที่กาเลียถ้าหากมันเป็นอย่างนั้นแล้วชีวิตของเฟสที่ครอบครัวยังมีชีวิตอยู่จะเดินไปในรูปแบบไหนกันนะถึงกระนั้นพลังที่แท้จริงของ skill ตะกะก็ตื่นขึ้นมาอยู่ดีหรือไม่ก็ใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรทำไร่ทำนาไปเรื่อยๆอย่างน้อยเฟดก็รู้สึกว่าคงไม่ได้พบกับล็อกซี่อารอนหยุดตรงทางเดินที่ชื้นเล็กน้อยดูเหมือนมันถูกปล่อยเอาไว้ค่อนข้างนานทำให้มีน้ำซึมตรงพื้นบริเวณรอบๆโบราณสถานที่ส่องแสงสีแดงมีมอสรูปร่างประหลาดงอกขึ้นมาพอคิดว่าเคยเห็นที่ไหนก็นึกออกว่าเป็นมอสกินคนที่ขึ้นตามธรรมชาติของกาเลีย อารอนระวังมอสพวกนั้นด้วยนะครับถ้าหากสูดสปอร์เข้าไปมากเกินไปจะเกิดมอสขึ้นภายในร่างกายครับอารอนจึงบอกว่างั้นเหรออย่างที่คิดไว้เลยกำลังคิดอยู่ว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเฟดคิดจะใช้เวทกระสุนเพลิงเผาให้ราบแต่พอรู้ตัวว่าตอนนี้อยู่ในร่างของล็อกซี่ก็หยุดมือลงพออารอนเห็นสภาพที่ดูไม่ได้ของเฟดแล้วเขาก็ยิ้มแล้วพูดว่ากลั้นหายใจแล้ววิ่งฝ่ากันไหมเฟดจึงตอบว่าครับพวกเฟดที่วิ่งฝ่ารวดเดียวจนเห็นประตูโลหะบานใหญ่อยู่ข้างหน้ามันเป็นประตูโลหะหนาและปิดสนิทแน่นถึงจะเอาตัวเข้าพุ่งชนก็ไม่ขยับสักนิดอารอนจึงชักดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากฝักทันทีและเริ่มใส่พลังเวทเข้าไปในดาบศักดิ์สิทธิ์เพื่อปล่อยแกรนคลอสสิ่งนี้คือการรวบรวมพลังเพื่อใช้อาร์ตของดาบศักดิ์สิทธิ์เป็นท่าที่ทวีความรุนแรงให้สูงขึ้นจะฟันเปิดประตูที่ขวางทางนี้เฟดตอนที่เข้าไปข้างในก็ระวังตัวด้วยล่ะอารอนกล่าวในขณะที่เฟดตั้งดาบศักดิ์สิทธิ์อารอนก็ฟันประตูหนาขาดราวกับเนยจนเส้นทางได้เปิดออกพวกเฟดที่พุ่งเข้าไปข้างในถึงกับต้องชะงักทำไมถึงมีของแบบนี้อยู่ที่นี่ด้วยโหดร้ายที่นี่มีของแบบเดียวกันกับที่เคยเห็นในสถาบันวิจัยของลาฟาแท่งแก้วทรงกลมซึ่งมีของเหลวสีแดงไหลเวียนเรียงรายหลายหลอดโดยบรรจุร่างเปลือยเปล่าของมนุษย์ที่ลอยอยู่ในของเหลวอย่างน้อยก็มีประมาณ20คนพวกเฟดเข้าไปใกล้ขึ้นเพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าเป็นหรือตายตายแล้วแต่ยังเหมือนมีชีวิตอยู่เลยนะครับถ้าของเหลวสีแดงนี้มีส่วนผสมเดียวกันกับที่ลาฟาใช้แล้วล่ะก็จะสามารถรักษาสภาพของสิ่งมีชีวิตไม่ให้เน่าเปื่อยได้เป็นเรื่องที่ไลเนะอธิบายหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นพอลองมองดูรอบๆอารอนก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างลองดูใบหน้าของคนพวกนี้สิมีแต่คนที่หายสาบสูญช่วงนี้ทั้งนั้นเลยเอกสารที่ข้าดูผ่านตามีภาพคล้ายกับคนเหล่านี้อยู่ด้วยอารอนกล่าวเช่นนั้นพ่อค้าที่มายังเมืองหลวงจะไม่เดินผ่านป่าฮอบกอบลินเพราะเมื่อก่อนมีพ่อค้าที่โดนกอบลินจู่โจมอยู่บ่อยๆแต่ปัญหาในครั้งนี้ก็คือเหล่าคนที่หายสาบสูญถูกเก็บรักษาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรแล้วรวบรวมคนมาเยอะขนาดนี้คิดจะทำอะไรกันแน่หรือว่าที่นี่คงไม่ใช่คลังเสบียงหรอกนะครับเฟดกล่าวอารอนจึงบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก่อนมาถึงที่นี่ก็น่าจะมีร่องรอยการกินอยู่บ้างแต่อย่างที่เจ้าเห็นมันสะอาดหมดจดมอนสเตอร์ชอบกินมนุษย์แถมเฟดไม่รู้ด้วยว่าเพราะอะไรอารอนเองก็เหมือนจะไม่รู้อารอนบอกว่าข้าถูกอบรมมาตั้งแต่เด็กว่ามอนสเตอร์เป็นศัตรูของมนุษย์อัศวินศักดิ์สิทธิ์คนอื่นก็น่าจะเหมือนกันนั่นสินะถ้าให้ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากมีมนุษย์และปศุสัตว์อยู่หน้ามอนสเตอร์แล้วล่ะก็จะต้องมาโจมตีมนุษย์อย่างแน่นอนทำให้ข้าคิดว่ามนุษย์น่าจะอร่อยกว่าหากเป็นเช่นนั้นสถานการณ์ตอนนี้มันดูขัดแย้งชอบกลเฟดก็บอกว่าครับการที่เก็บมนุษย์ไว้อย่างนี้เนี่ยมันแปลกอยู่นะถ้าเป็นกอบลินคงกินไปแล้วเฟดกล่าวเช่นนั้นมอนสเตอร์ที่หิวโซ หากพบมนุษย์จะเข้าโจมตีราวกับสัตว์ร้ายที่อดอยาก เคยได้ยินมาว่ากินทั้งเป็นก็มีด้วย จะว่าไปแล้วกอบลินชาแมนแตกต่างจากกอบลินธรรมดา สามารถวางแผนเพื่อจัดการกับเฟดและล็อกซี่ได้เหมือนกับมนุษย์ ถึงอย่างไรซะ สิ่งนั้นก็เป็นแค่วิธีการต่อสู้ แต่การที่ใส่มนุษย์ลงในหลอดแก้วขนาดใหญ่อย่างนี้ แล้วอธิบายว่าที่นี่เป็นเพียงแค่ศูนย์กลางของพวกมันก็ไม่น่าได้เสียด้วยราวกับว่าคุ้นเคยกับโบราณสถานนี้เป็นอย่างดี ความรู้สึกไม่ชอบใจ เข้าถาโถมต่อมอนสเตอร์ที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง และในระหว่างที่มองผู้ตายที่ใบหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความทรมาน จู่ๆแสงสว่างภายในห้องก็ติดขัดขึ้นมา พร้อมกัน เนื่องจากทั้งสองใช้ skill มองเห็นในที่มืดอยู่ทำให้สายตาเริ่มพร่ามัวกับแสงสว่าง แล้วก็ได้ยินเสียงแหบพร่าดังมาจากด้านในสุดของห้อง เจ้ามนุษย์ อย่ามาขวาง เฟดกับอารอนหันไปทางต้นเสียง นั่นมันไม่อยากจะเชื่อเลย สิ่งที่เปล่งคำพูดของมนุษย์ออกมาคือกอบลินชาแมนที่เสียแขนขวา และตาซ้ายหนึ่งดวงที่ถูกทำลายไป อย่างที่ไลเนะบอกไว้เลยร่างผิวสีเทา และมีขนาดเล็กกว่าฮอบกอบลิน มันอาจจะไม่ถนัดในการต่อสู้ระยะประชิด จึงทำให้เห็นว่าฮอบกอบลินมีกล้ามเนื้อที่หนากว่า แต่กลับกันมันมีแขนขาที่ยาว จนเหมือนจะเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไว ไม่ผิดแน่ๆ เพราะสามารถหลบบัดดี้ทามิกันท่าไม้ตายรูปแบบที่หนึ่งของกรีดที่เฟดปล่อยออกมาได้ แขนซ้ายที่เหลืออยู่กำไม้คลักคละราวกับกำลังบริกรรมคาถา ทันทีที่ดวงตาของกะโหลกที่ปล่อยไม้คลักคละส่องแสงสีแดงก็สัมผัสได้ถึงพลังเวทรุนแรง บางทีอาจจะทำเพื่อให้อาคมสลับร่างที่ไล่ใส่เฟดกับล็อกซี่ยังคงอยู่ต่อเนื่องก็ได้ ในระหว่างที่ประหลาดใจเรื่องมอนสเตอร์ที่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้ พวกเฟดก็ตั้งดาบศักดิ์สิทธิ์เพื่อเตรียมต่อสู้ตลอดเวลา มอนสเตอร์หันใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความแค้นมาทางพวกเฟดเพื่อที่จะข่มขวัญพวกเฟดที่ไล่ตามมา สิ่งนั้นทำให้นึกว่ามันเป็นเหมือนมนุษย์เลย แล้วก็จบตอนที่ 12 ของนิยายเรื่อง จอมตะกะดาบคลั่ง เล่มที่ 5 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย